สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นการมาแนะนำในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้ซิมในระบบ ดีแทค นะครับ ดีแทค เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่หรือว่าจะเป็น สำหรับคนที่ ใช้ซิมเก่าอยู่นะครับก็สามารถที่จะสมัครได้บางเบอร์เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ใช้เบอร์เก่านะครับ โดยแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ มีเฉพาะบางร้านมีเฉพาะบางจังหวัดนะครับซึ่ง บางพื้นที่ก็เรียกว่าโปรใต้ดินบางพื้นที่ก็เรียกว่าโปรลับๆหรือบางพื้นที่ก็เรียกว่าโปรเฉพาะ นะครับมีเฉพาะบางร้านมีเฉพาะจังหวัดซึ่ง คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อกับร้านค้าที่ขายซิมที่ขาย มือถือที่เขาสามารถเติมเงินเติมเน็ตของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อกับร้านค้าได้เลยโดยโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวเนี้ย จะอยู่ในแอปของ ดีแทค One เราถามเขาก่อนก็ได้ว่าร้านค้าเขาเนี่ยใช้แอป ดีแทค One ในการ กดสมัครแพ็กเกจเน็ตให้กับลูกค้าหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าเขาใช้อยู่เราก็ถามเขาด้วยว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะจังหวัดที่มันเป็นเน็ตพร้อมโทรเนี่ยด้วยหรือไม่ถ้ามีก็ให้เขาดำเนินการสมัครให้นะครับเขาอาจจะคิดค่าบริการนะครับคิด50คิด100คิด150คิด200แล้วแต่เขานะครับเขาอาจจะคิดค่าบริการแล้วแต่ทางร้านเลยนะครับ ซึ่งตามที่เห็นนะตอนนี้นะครับก็คือมันจะอยู่ในแอปของ ดีแทค One ซึ่งร้านค้าที่เป็นตัวแทนกับ ดีแทค เนี่ยเขาก็จะมีแอป ดีแทค One ในการขายไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินหรือจะเป็นการเติมเน็ต หรือที่ในระบบ ดีแทค One เนี่ยเขาจะเขียนว่าโปรเสริมออนไลน์นะครับแล้วก็มันก็จะมีหัวข้อให้เลือกนะครับสำหรับร้านค้าเนี่ยนะครับมันจะมีหัวข้อให้เลือกหัวข้อมันจะขึ้นว่าอยู่ประมาณนะครับประมาณโปรเน็ตเฉพาะจังหวัดนะครับมันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละโปรเน็ตโปรเด็ดโปรเฉพาะจังหวัดหรือโปรอะไรเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณเนี้ยนะครับร้านค้าก็สามารถที่จะดูในหัว แถบได้เลยนะครับ หรือลูกค้านะครับเอาตัวเนี้ยให้ร้านค้าดูก็ได้นะครับโชว์ตัวนี้ให้ร้านค้าดูว่าเขามี รายการเมนูนี้หรือไม่นะครับถ้ามีก็สามารถดำเนินการได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็นร้านอื่นที่เขาใช้แอป ดีแทค One แล้วเขามีหัวข้อเมนูนี้ขึ้นมานะครับมันมีเฉพาะบางร้านมันมีเฉพาะบางจังหวัดนะครับเขาให้สิทธิพิเศษสำหรับร้านที่มียอดขายเยอะๆนะครับแล้วก็ร้านที่เชียร์ขายซิม ดีแทค เยอะๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้พิเศษสำหรับร้านค้าที่เชียร์ขายซิม ดีแทค นะครับ ถ้าเกิดท่านหาที่ไหนไม่ได้นะท่านก็สามารถที่จะติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลได้เลยนะครับ สาขามะนัง สาขาละงูสาขาควนกาหลง สาขาพัทลุง หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช ตรังนะครับ แล้วก็ธุรกิจในเครือร้านสราวุธโมบายที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตกันได้เลยนะครับเขาคิดค่าบริการ 150 บาทนะครับเขาคิดค่าบริการเนี่ย150 บาท คุณเป็นเบอร์เก่านะครับ ค่าบริการ 150 บาท หรือคุณจะเป็นเบอร์ใหม่ก็ตามนะครับ ใช้โปรโมชั่นตัวอื่นอยู่ที่มันไม่มีโทรฟรี ถ้าต้องการจะใช้ตัวที่มีโทรฟรีตัวนี้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขานั้นสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแถมโทรฟรีให้กับเรากันเลยนะครับเขามีค่าบริการ 150 บาท ไปบวกกับค่าเน็ต 4 เมก 150 บาท บวกกับค่าเน็ต 10 เมก 200 บาท หรือจะบวกกับค่าเน็ต 20 เมก 299 บาทนะครับ ค่าเปลี่ยนค่าทำเนี่ยนะครับ150 บาทยืนพื้น แล้วก็ไปบวกกับค่าเน็ตก็จะเป็นค่าสุทธิสำหรับคนที่ต้องการจะใช้เบอร์เก่าในการทำแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็ตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับว่าเป็นโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเลือกตามความเร็วของเราได้เลยนะครับ4 เมก 10 เมก 20 เมก ซึ่งการแถมโทรฟรีนี้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับย้ำว่าโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง โดยครั้งละไม่เกิน 15 นาที ส่วนที่เกินนาทีละ 1 บาทรวมภาษีนะครับ ส่วนที่เกินนาทีละ 1 บาท เพราะฉะนั้น 15 นาทีแรกโทรฟรี นาทีที่ 16 เป็นต้นไปคิดเงินนาทีละ 1 บาทสำหรับคนที่ใช้ในการโทรเบอร์นะครับ ส่วนการโทรไลน์โทรเฟซมันก็จะไปรวมอยู่ในแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับทำความเข้าใจตรงกันว่าถ้าเป็นการโทรฟรีทุกเครือข่าย หมายความว่าเราโทรเบอร์ใช้เบอร์ของเรานะครับ โทรไปหาเบอร์อื่นนะครับ อันเนี้ยมันก็จะกินเงินถ้าโดยปกติแล้วนะมันจะกินเงิน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ มันก็จะเป็นการโทรฟรี 15 นาทีแรกต่อครั้งโทรฟรีนะครับ คิดเป็นครั้ง 15 นาทีแรกโทรฟรีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงตลอดแพ็กเกจ 30 วัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้โปรโมชั่นตัวนี้ไปถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับ ได้ทั้งเน็ต ได้ทั้งโทรนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ โทรเบอร์ ส่วนการโทรไลน์โทรเฟซอันนี้เป็นการโทรผ่านระบบของอินเทอร์เน็ต อันนี้มันจะอยู่ในแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ คุณโทร ได้เลย แต่ถามว่าทำไมเราต้องเอาตัวโทรเบอร์ฟรีเข้ามาด้วย เพราะว่าบางครั้งที่เขาไม่ได้เปิดเฟซไม่ได้เปิดเน็ตนะครับ เราโทรเฟซโทรไลน์เราก็โทรไม่ติดนะครับ โทรไปหาเขาโทรไม่ติด เราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์มือถือเนี่ยในการโทรติดต่อกัน เพราะฉะนั้นการโทรเบอร์มือถือมันก็จะเป็น ความจำเป็นอยู่ด้วยนะครับ เวลาเราฉุกเฉินอะไรต่างๆ เราโทรเฟซโทรไลน์แล้วเขาไม่รับเราจะต้องโทรเบอร์ เพื่อที่จะให้เราติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นการโทรเบอร์เนี่ยมันก็ยังมีความสำคัญกันอยู่นะครับหลายท่านบอกว่าโอ้ยโทรเฟซโทรไลน์แล้วโทรเบอร์ไม่จำเป็นนะครับ มันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นเผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆขึ้นมา โทรเฟซแล้วเขาไม่รับโทรไลน์แล้วเขาไม่รับ หลายๆท่านนะครับ ผมเห็น โทรเฟซเขาไม่รับแล้วบ่นงมงำงมงำงมงำทำอะไรอยู่โทรเฟซไม่รับเขาคือบางช่วงก็อาจจะปิดเน็ตเราก็โทรเฟซโทรไลน์เขาก็ไม่ติดไม่รับนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเราโทรเพราะเขาปิดเน็ตไว้ หรือบางทีแพ็กเกจเน็ตเขาหมดนะครับเขาไม่ได้เติมอะไรเงี้ยนะครับเราก็ติดต่อเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการโทรเบอร์มันจึงเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะครับ มันยังมีความสำคัญอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมเงินไปแล้วเราไม่ได้มีแพ็กเกจโปรโมชั่นที่เป็นโทรฟรีด้วยเนี่ยนะครับเราก็ติดต่อยากติดต่อลำบากเหมือนกันนะครับ เราจะกด ฉุกเฉินไปให้เขาโทรกลับ สมัยนี้เขาไม่โทรกลับกันแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่สมัยนี้เขาไม่โทรกลับกันแล้ว นอกจากว่าคนที่เขามีแพ็กเกจโทรฟรีจริงๆเขาถึงจะโทรกลับมานะครับ ในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบท่านสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันได้เลย ร้านขายซิมของ d t แท ร้านที่เป็นเติมเงินเติมเน็ตของ d t แทนะครับ ถ้าเขาใช้แอป d t แท One นะครับ สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลย ถามเขาด้วยนะครับ ใช้แอป d t แท One ในการเติมเน็ตไหมนะครับ ใช้แอป d t แท One ในการสมัครเน็ตไหมนะครับของ d t แทเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าร้านเขาใช้ก็สอบถามเขาดูก่อนนะครับ ว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้หรือไม่นะครับ ยื่นหน้าจอให้เขาดูเลยนะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายื่นหน้าจอให้เขาดูเลยนะครับ ว่ามีเมนูนี้หรือไม่ ถ้ามีก็เขาดำเนินการสมัครให้ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาอาจจะคิดค่าบริการ 20 บาทบ้าง 50 บาทบ้างแล้วแต่นะครับ อันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ4 เมก150 บาท 30 วัน 10 เมก200 บาท 30 วัน แล้วก็ 20 เมก299 บาท 30 วัน อันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าเนี่ยสามารถสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตัวนี้กันได้เลยนะครับ ย้ำพิเศษหนึ่งว่าสำหรับคนที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ย จะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ คนที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วไม่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าระบบมันจะล็อกเอาไว้ คุณจะต้องไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มา หลายคนที่ผมเจอเหมือนกันนะครับ มาติดต่อสอบถาม ทาง กล่องข้อความบ้าง หรือจะเป็นติดต่อสอบถามผ่านทาง แสดงความคิดเห็นบ้างนะครับ หลายๆท่านบอกว่าไปซื้อเบอร์ใหม่มาแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้ อันนั้นก็คือว่าเบอร์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นเบอร์ใหม่ของเราจริงๆ แต่มันเป็นเบอร์เก่าของที่ร้านที่เขาสามารถที่จะเปิดเบอร์ทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เอามาหลอกขายลูกค้า มีบางร้านนะครับมีบางร้านทำแบบนี้อยู่นะครับก็คือเอาเบอร์เก่าที่เขาเปิดเบอร์ทิ้งไว้ก่อนแล้วมันเกิน7วันไปแล้วนะครับแล้วก็เอามาหลอกขายลูกค้าลูกค้าไปซื้อมาปุ๊บแล้วก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้เนื่องจากว่าเป็นเบอร์ที่เปิดมาเกิน7วันนะครับอันนี้ก็คือลูกค้าจะเจอลักษณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ไปซื้อซิมน่ะเราจะต้องถามเขาดีๆถามเขาตรงๆว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ซิงซิงหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ที่เขาเปิดเบอร์ทิ้งไว้แล้วเราก็ไม่ต้องเอานะครับเราเอามาแล้วก็ใช้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวถูกๆเนี่ยมันสมัครไม่ได้เพราะว่าตามเงื่อนไขนะครับก็คือต้องสมัครภายใน7วันหลังจากเปิดเบอร์สมมติเปิดเบอร์วันนี้เราก็จะต้องสมัครภายใน7วันนับไปวันนี้วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6แล้วก็วันที่7เราก็จะต้องสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นราคาถูกๆตัวนี้ให้แล้วเสร็จนะครับถ้าเกิดว่าวันที่8ไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้สมัครเบอร์นั้นอ่ะมันก็จะหลุดออกจากระบบทันทีนะครับไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เราก็จะต้องไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มาอีกนะครับเราก็ต้องเสียเงินไปอีกนะครับเสียเงิน2เท่า3เท่าในการซื้อซิมนะครับค่าซิมก็อยู่ที่ประมาณ49บาทหรือ50บาทแล้วแต่ทางร้านเขาจะขายนะครับอันนี้คือตัวที่เป็นทั้งเน็ตทั้งโทร พิเศษเฉพาะจังหวัดพิเศษเฉพาะร้าน ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับ แถวแถวบ้านท่านนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามดูได้เลยนะครับว่ามีแพ็กเกจเน็ตพร้อมโทรราคา4เมก150บาทหรือไม่เน็ตพร้อมโทร ทุกเครือข่ายนะครับเน็ตพร้อมโทรทุกเครือข่าย10เมก200บาทหรือไม่เน็ตพร้อมโทรทุกเครือข่าย20เมก299บาทหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยท่านก็อาจจะมาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวเบิ้ล speed ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่มันเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีสำหรับตัวนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายค่ายอื่นเขามีนะครับ DTAC มี AIS มี TrueMove มีนะครับ4เมก150บาทเท่ากัน10เมก200บาทเท่ากัน20เมก299หรือ300บาทเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีถ้าจะเอาโทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก50บาท DTAC จ่ายเพิ่ม50บาท TrueMove จ่ายเพิ่ม50บาท AIS จ่ายเพิ่มอีก60บาทเราจึงจะได้ตัวโทรฟรีเพิ่มขึ้นมาแต่การโทรฟรีนั้นมันจะได้แค่3ครั้งต่อ1เบอร์แต่แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้อยู่ได้6รอบ6ครั้งต่อ1เบอร์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์เก่าแล้วเราให้ร้านที่เขามีแอป DTAC One ในการสมัครได้นะครับต่อโปรเก่า เดือนที่7เป็นต้นไปน่ะสามารถที่จะต่อได้แต่ต้องติดต่อร้านที่เขามีแอป DTAC One เขาจะมีเมนูนี้นะครับเมนูโปรเด็ดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีรายการเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจ กันได้เลยนะครับร้านค้าเขาสามารถดำเนินการให้เลยเขาสามารถที่จะคิดค่าบริการ20 50 100 150 บาทแล้วแต่ทางร้านเขาจะดำเนินการนะครับ สำหรับคนที่ไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มานะครับก็วันนี้ ผมเจอ FC ท่านหนึ่งนะครับเขาไปซื้อซิมเบอร์ใหม่มาแล้วก็เอามาเติมเงินเข้าไป300 บาทเพื่อที่จะมาสมัครแพ็กเกจตัว10 เมก200แล้วเขาติดปัญหาว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็คือว่ามันเกิน7วันไปแล้วนะครับเบอร์ร้านน่ะเขาเปิดเบอร์เกิน7วันมาแล้วแล้วเขาเอาเบอร์นั้นน่ะมาหลอกขายลูกค้าอีกทีนึงลูกค้าก็ไปซื้อซิมมาใหม่สดๆเลยนะครับซื้อซิมวันเนี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเบอร์นั้นน่ะเปิดเบอร์ทิ้งไว้ก่อนแล้วก่อน7วันไปแล้วนะครับ ซึ่งเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเลยก็คือว่าจะต้องสมัครภายใน7วันนับจากวันที่มีการเปิดเบอร์ใช้งานนะครับจะต้องเป็นเบอร์ที่เปิดเบอร์ใหม่ๆสดๆซิงๆกันเลยนะครับแล้วก็ซิมที่สมัครไม่ได้ก็คือซิมพวก Happy Call นี่สมัครไม่ได้ซิม Tourist สมัครไม่ได้นะครับซิม Tourist ก็พวกเกี่ยวกับซิมเที่ยวของนักท่องเที่ยวอ่ะนะครับอันนี้สมัครไม่ได้แล้วก็ซิม Happy Call เนี่ย Happy Call มันเป็นซิมสำหรับใช้ในการเน้นโทรซะมากกว่านะครับเน้นโทรเบอร์ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับซิม Happy Net สมัครได้ซิมพม่าสมัครได้ซิมกัมพูชาสมัครได้นะครับ และมีอะไรอีกบ้างอ่ะที่เป็นของ d t แทที่ราคา49 บาทหรือ50 บาทแล้วแต่ทางร้านเขาจะขายนะครับเราก็ไปซื้อมาได้เลย แล้วก็เอามา ให้ร้านเขาลงทะเบียนซิมให้เสร็จสรรพให้เลยเรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปแล้วเราก็กดรหัสดอกจัน104ดอกจัน445ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับซึ่งเราก็จะได้เน็ตความเร็ว4เมกะบิต per sec ราคา150 บาทนาน30 วันต่อ1ครั้งนะครับต่อได้6รอบ6ครั้งนะครับซึ่งโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้มีขายทุกจังหวัดนะครับสมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับเป็นโปรที่ อยู่บนดินนะครับเป็นโปรที่มีขายอยู่ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกประเทศนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น10เมก200 บาท30 วันราคารวมภาษีแล้วนะครับก็กดดอกจัน104ดอกจัน446ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดทองนะครับ เราข้อความ SMS ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับส่วนความเร็ว20เมกะบิต นะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดราคา299 บาทรวมภาษีแล้ว30 วันนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน299ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ SMS ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ ราคาคุ้มๆกันอยู่ณตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการอัปเดตในส่วนของเดือนธันวาคม 2564 ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นตัวเนี้ยก็จะยังอยู่ไปได้อีกเรื่อยๆนะครับอยู่กันไปได้อีกเรื่อยๆหลายๆเดือนแหละอยู่กันไปตลอดนะครับคิดว่าโปรโมชั่นเนี้ย เพราะว่าแต่ละค่ายเขาก็มีโปรตัวเดียวกันนะครับ ส่วนโปรพิเศษตัวเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับทางร้านของแต่ละร้านว่าเขาเชียร์ขายซิม ดีแทค หรือไม่นะครับ ถ้าเขาเชียร์ขายซิม ดีแทค ได้เยอะๆ เขาก็จะมีสิทธิพิเศษในการได้โปรพิเศษเฉพาะจังหวัดขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นตัวเน็ตแถมโทรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้เฉพาะเน็ตอย่างเดียวนะครับ4 เมก150 บาทเน็ตอย่างเดียว แต่ถ้าไปร้านบางร้านเราก็จะได้โทรฟรีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ10 เมก200 บาท 20 เมก299 บาทนะครับ ถ้าเป็นร้านบางร้านเราก็ได้โทรฟรีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชื่นชอบหรือสนใจในส่วนของแพ็กเกจที่เป็นตัวพิเศษเน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยเนี่ย ก็สามารถติดต่อ กับร้านค้าดูได้เลยนะครับ เพราะมันจะมีเฉพาะบางร้าน มันจะมีเฉพาะบางจังหวัดเท่านั้นนะครับ แต่ก็มีทั้ง 76 จังหวัดนะครับ มีทั้ง 76 จังหวัด แต่มันมีเฉพาะบางร้านเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ฝากช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะดูดคลิปนี้เอาไปปล่อยในช่องของท่านได้เลยนะครับ ยินดีและก็อนุญาตแต่ห้ามตัดต่อนะครับ ห้ามตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เอาไปยกดุ้นไปเลยนะครับ ยกดุ้นยกคลิปไปเลย แล้วเอาไปปล่อยในช่องของท่าน อันนี้อนุญาตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านนำไปตัดต่อแก้ไขเพิ่มเติม อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ ถ้าท่านเอาไปแบบ ไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดึงไปยกชุดแล้วเอาไปปล่อยเนี่ยอันนี้อนุญาตนะครับ อนุญาต ให้ท่านนำไป สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ในช่องของท่านได้เลยนะครับ หรือจะกดแชร์ไปหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะครับ หรือมีข้อมูลที่จะสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะกดแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านกันนะครับ ส่วนการติดต่อโฆษณานะครับ คลิปละ 10,000 บาทของปีพ.ศ. 2565 นะครับ คลิปละ 10,000 บาทในการลงโฆษณานะครับ เหมือนร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็ลงโฆษณาด้วยนะครับ ก็คลิปละ 10,000 บาทนะครับ ติดต่อกันได้ที่ 0993154905 0993154905 0993154905 เบอร์นี้ใช้ในการติดต่อโฆษณาเท่านั้นนะครับ ห้ามโทรมาเรื่องอื่นเด็ดขาดนะครับ โทรมาเฉพาะการคุยโฆษณาเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ